นี่แหละมันเป็นวันของผมแล้วทุกท่านสิ่งที่ผมรอคอยมาเนิ่นนานแสนเกินโอ้โหคมเกิน คมเกินวิ่งนี่ฮะรออะไร นิ่งกิ๊บเลยนะฮะนี่วันที่ผมรอคอยมินิ no scope และมินิกระบอกเดียวทั้งเกมเราต้องกินไก่
I'm alone, I'm a broken heart. Gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาและคำพูดที่หยาบคายสาวๆ ถ้าอยากดูก็ตามมาดูห้องพี่นะจ๊ะ ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย
ไป หามินิให้เจอก่อนตอนนี้ ขอเฮอผมอยากทำให้ได้อะมินิกระบอกเดียวอะมันคือความหวังของผมเลยนะ มันต้องได้มันต้องได้ มินิกระบอกเดียวมาวิไอ้นี่มันมาหาเรา วิ่งไปทางนู้นเฉย เราไม่มีมินิทุกท่าน มาเป็นอย่างดอก เฮ้ยนี่ไงมินิ มามินิกระบอกเดียวตานี้ต้องทำให้ได้ทุกท่านจริงผมพูดจริง โอเค จำเป็นต้องซ้ำนะฮะจำเป็นต้องใช้ปืนนี้ซ้ำเพราะกระสุนหมด มา วู้นะฮะมามันต้องมาแล้วนะฮะมินิกระบอกเดียวของเรา นะครับทุกท่าน วู้ มาเว้ยมาเว้ยไม่ท้อครับไม่ท้อไม่ท้อแล้วไม่ถอยด้วยทุกท่านมา ฝั่งเขาเหลือสอง น้ำมันมีสอง โอ้โหระเบิดปลาใส่ตัวเองเย็ดเด้อ ไอ้บ้าเอ้ยปลาเนตใส่ตัวเองต่อหน้าต่อตาผมเลยนะฮะบึ้มแล้วก็ตายนะฮะ
A few moments later.
เอียง พอละไม่เล่นละมินินะฮะโอ้โห อย่างคมคมจัดเลยนะฮะ นิ่งกิ๊บเลยนะฮะมันช่างยากซะเหลือเกิน มินิกระบอกเดียวเนี่ยถ้าได้มินิก็ทำต่ออ่ะโอ้ เฮ้ยผมอยากทำให้ได้อ่ะมันติดใจว่ะทุกคนมันถึงว่ามันรู้สึกว่ามันคาใจอ่ะว่าแบบทำไมเราทำไม่ได้วะมินิกระบอกเดียวอ่ะทุกท่านมันคาใจจริงๆนะทุกท่าน เอ้าเกาะหายต่อหน้าต่อตา อ๋อไม่ใช่เกาะอ๋อกระทะ ไม่เป็นไร มันต้องทำให้ได้ดิทุกท่าน นะไอคอนเทนต์นี้มันติดกับผมมาหลายวันละ 2-3 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกผมจะติดกับอีคอนเทนต์นี้อย่างเดียวเลย มันต้องทำให้ได้สิทุกคน เอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเราต้องทำมันสำเร็จ เชื่อผมเถอะ เราต้องทำได้แต่ก่อนทำได้หาปืนให้เจอ โอ้ M4 เต็มเลย M4 บานเลย บานละไทย กับรูเดิมเพิ่มเติมคือไปเอาของนะฮะผมว่าต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ได้ผมบอกเลยเราต้องทำให้ได้นะครับผมขอย้ำเลยพอแล้วไม่เล่นแล้วมินิผมจะทำ1 vs 4นะฮะมินิกระบอกเดียวให้ได้กับสไนแล้วกันมินิบวกสไนพอแล้วไม่เล่นแล้วมินิเราใช้2ปืนนี้ เราคู่กันแล้วเราต้องกินไก่ให้ได้ฮะทุกคนมา โอ้ตัวใช้ปืนกลแม่มเลยดีกว่ามั้ย โอเค มาเว้ยมาเว้ย โอ้ผมว่าตานี้น่าจะมาดูจากสภาพร่างกายแล้วน่าจะมา เอาสไนโนสไนกระบอกเดียวไปก่อนแล้วกัน ตานี้บัดเจอมินิเลย วินี่ไงมินิ นี่แหละมันเป็นวันของผมแล้วทุกท่านสิ่งที่ผมรอคอยมาเนิ่นนานแสนเกิน ผมว่าตานี้มาผมดูแล้ว เราต้องทำให้สำเร็จคอนเทนต์นี้3 วันเต็มๆมินิกับสไนนะฮะ ขอแจมหน่อยดิ ขอแจมหน่อย อ้าวหมื่นโปมันเพื่อนผมนี่ว่าทุกท่าน ไอ้เหมือนโป ไอ้เหมือนโปเพื่อน เอาเว้ย เอาเว้ยทุกท่านเอาเว้ย มาเว้ยตูสู้ขาดใจตูสู้ขาดใจ มาแล้วอุ้ยวันที่ผมรอคอย mini no scope และมินิกระบอกเดียวทั้งเกมเราต้องกินไก่ คนโอ้โห AW ตูมาแล้วทุกอย่างมาทุกอย่างมาเต็มความใจเย็นต้องมา ทุกอย่างมาเต็มแล้ว อยู่ที่ตัวเองแล้วตอนนี้อยู่ที่ตัวเราแล้ว ว่าจะใจเย็นพอเปล่า ฝึกยิง no scope ทุกอย่างมาเต็มอยู่ที่ตัวเราคนเดียวแล้วตอนนี้ เหมือนโปเพื่อน อันนั้นเพื่อนผมนะเพื่อนผมเมื่อก่อนเคยเล่นด้วยกัน ตอนที่ผมยังเป็นไก่หัดเดินตูไม่ได้ยิงเพื่อนนะเพื่อนตูไม่ได้ยิงนะตูแค่มาแจมเพื่อนรัก ไปครับสำหรับใครที่เข้าใหม่ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในการ stream ด้วยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย3วันติดแล้วตอนนี้เราต้องใจเย็นไว้นะฮะคิวเราเยอะแล้วตอนนี้ เราอย่าหิวให้มาก แต่ถ้าแจมได้ก็ต้องแจมอย่างกับเมื่อกี้เลยนะทุกท่านแจมได้ต้องแจมนะ เฮ้ยข้างหน้ามี airdrop ไปเช็ค airdrop ดีกว่าคนเหลือ24ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคิวเราเยอะแล้วคนเหลือ23เฮ้ย flare ไปแจมไปดักเลย ไม่ดักก็แจมไปอะไรก็ได้ปะ ดันด้นเพื่อไปยิงคนยิง flare เรา มีความตั้งใจอย่างแรง มาแล้ว flare อยู่ไหน หา flare ไม่เจอ ยิงเอารถลุงปะเนี่ย เฮ้ย mark แล้วด้วย โอ้โหเต็มเลยยัดโด โอ้โหอย่างคมโอ้โห ไม่เดียวเข้าหัว โอ้โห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 คมเกิน คมเกินวิ่งนี่ฮะรออะไรโอ้เกือบแตก เชโต มันน่าจะยิงบอทกัน มันไปนู่นแล้วอะ15 kill ผ่านไปไวเหมือนโกหกมันเล่นสโมกแถวนี้แปลว่ามันต้องอยู่แถวนี้ทุกท่าน อีกคนนึงอะของเขาอะว่าแต่คมมากเลยนะ ไปฮะล่ามัน โอ้โหรถจะบึ้ม ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มใจเย็นไม่มีรถแล้วคันสุดท้ายแล้วคันนี้ผ่อนยังไม่ได้จ่ายเลยงวดแรกยังไม่ได้จ่ายเลยใจเย็นกันนะเฮ้ยสปอร์ตข้างหน้าสปอร์ตข้างหน้าเดี๋ยวไปเปลี่ยนสปอร์ตข้างหน้า ใช่ปะสปอร์ตใช่แหละ ต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย16 kill เข้าไปแล้ว เน้นไก่เน้นไก่ไม่เน้น kill ไปลุยนะฮะ พักก่อนพักก่อนพักแป๊บ สองคน ทำนู่นทำนี่ เฮ้ยเฮ้ยคนว่ะ โอ้โหเต็มเลยนี่ว่ะ ไป บูแม่มเลย มาแล้วไก่อีฉันต้องมาแล้ว18 คิวกันเข้าไปแล้วครับทุกท่านณจุดนี้ เราต้องทำให้สำเร็จทุกท่าน เราท่องไว้ต้องทำให้สำเร็จครับ มาเอากระสุนเราได้กระสุนแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเรารอล่าต่อคนเหลือ11คนครับทุกท่าน ข้างหลังไม่น่าจะ2ผมดูแล้ว ไม่3ก็4มันต้องเลาะขอบกระแดบกระแดบกระแดบกันไหนสักที่หนึ่งไม่ได้ยัง ยิงยังอะไรไม่ได้ ต้องรอเขาเดินก่อนเฮ้ยเห็นละ อุ้ยอุ้ยเต็มเลยนี่หว่า อุ้ย บ้านนั่งรถลุงเลยเหรอ โอ้โห4ตัวเลยนี่ทุกท่าน ชาร์จดิครับรออะไร
Marked a location.
ไป โหแม่มเลย ดักวงมันด้วย มันขับรถลุงตู่อ่ะ ทุกท่าน มันเล่นรถลุงอ่ะ นั้นเจ็บแล้ว เอ้ยมีตัวใช้เอดับนะน่ะทุกท่าน อุ้ยอันนี้ต้องคูณ8ดิ เกือบตายเชดโด อย่างคม โอเคกูด โอ้โหวงบีบไปทางไหนเนี่ย ผมต้องเคลียร์บนเขาก่อนวะ ทุกท่านเคลียร์บนเขาเล่นง่ายเลยเนี่ยโซนเขาเนี่ยมีชัวร์ 100% โอ้โหรถลุงตู่แล้วดูปืนผมทุกท่านโอ้ไม่เหมาะแก่การยิงรถลุงตู่เลยนะครับทุกท่านฝั่งหน้าเราก็มีคน โอ้โห วงก่อน โอ้โหมีคนยิง โอ้อย่างเยอะ100 นัดด้วย อุ้ยไอ้นั่นตายว่ะ กูจบ เอา 4-3 ไม่ถือว่าลุมไป ซ้ายหนึ่ง ซ้ายหนึ่งหน้าหนึ่ง ต้องดักแล้วต้องดักยิงแล้ว งานหยาบแล้วเราโดนลุมแล้วฮะ 1-3 ไม่ถือว่าลุม วงมัน โอ้เอดับ โอ้ my god วงมันทุกท่าน ขอควักเอดับเลย บุ้ม โอ้วงมันว่ะทุกท่าน วงมันเลยอ่ะวงมันเลย ทุกท่าน อุ๊ยอุ๊ยวงมันเว้ยทุกท่าน งานหยาบแล้วผมเข้าวงไม่ได้ วงอยู่ข้างหน้า ต้องเอดับเป่าหัวอย่างเดียวเลยช็อตนี้ โอ้โห วงมัน ฝากคนละ1ไลค์หน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
พี่ช็อปจ๋า
ถือซะว่าเราผ่านภารกิจนี้แล้วกันนะฮะพอละกับภารกิจมินิกระบอกเดียวเล่นนะพอกันทีไม่ไหวแล้วนะฮะเราจบกันแล้วนะฮะทุกท่านเราจบกันนะโอเคนะครับป่าเล่นปกติเถอะนะฮะ